สวัสดีทุกคนนะคะ วันเรามีเว็บไซต์ทำแบบสอบถามมานำเสนออีกแล้วนะคะ คือบางเว็บอะจะมีใน Google Play Store ด้วยนะคะ แต่ว่าเราส่วนใหญ่เราทำในเว็บเนาะ มันไม่เปลืองพื้นที่โทรศัพท์ สำหรับคนมีเพื่อนแนะนำให้ทำใน Google เอานะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวันนี้เป็นเว็บไซต์ทำแบบสอบถามอีกแล้วนะคะ และก็น่าจะเป็นแบบสอบถามอีกหลายๆคลิปเลยค่ะ นี่ค่ะ ทำยังไงถึงจะได้ นี่เลยค่ะ สักครู่นะคะ เหมือนเครื่องจะค้าง นี่ค่ะ เข้ามาทำได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้เป็นแบบสอบถามทั้งหมดเลยนะคะทุกคน เนี่ย มาทำได้เลยนะคะ จะได้รับแต้ม เอาไปแลกของรางวัล มันได้เงินอยู่แล้วทุกคน เลื่อนลงมาข้างล่างก็เป็นแบบนี้ Survey Partner คือมันจะบอกว่าแบบสอบถามทุกแบบสอบถาม มันไม่จำเป็นต้องชวนเพื่อนเลยนะทุกคน เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบชวนเพื่อน เนี่ย สามารถเข้ามาทั้งหมดเลยนะคะทุกคน หลายๆคนอาจจะคิดว่าหาเงินออนไลน์มาได้ไง คือมันหาได้ทุกคน แต่ว่ามันอาจจะช้า มันอาจจะไม่ทันใจ เหมาะสำหรับคนที่แบบไปเรื่อยๆ บางเว็บถอนได้เลยก็มี ก็อย่างว่าเนาะ บางคนเขาแบบเหมือนรีบ แล้วเงินมันน้อย เขาอาจจะแบบไม่ชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันแลกเข้าอะไรได้บ้างนะคะ คือทุกคนบางทีอะเก็บเล็กๆน้อยๆอะเก็บทีละน้อยมันก็ มันเยอะนะคะ เอ๊ะ ทำไมกดไปไม่ได้น่าแลกมันมีหลายอย่างให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะแลกเข้าไป อยากให้ทุกคนเก็บเล็กผสมน้อยไปนะคะ ก็รอสักครู่นะคะ เหมือนเว็บไซต์มันคนหนึ่งเนาะ ก็ดูตามอันนี้เลยก็ได้ อ้าวสอนนะคะทุกคน100แต้ม คือไม่รู้เป็นไรคนอื่นไม่รู้จะเป็นแต่ค่อนข้างค้างหนึ่งเนาะ ตรงนี้แลกบัตรอเมซอนแล้วก็มันจะมีแลก PayPal ได้อยู่นะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ถอนเข้า PayPal ใช้ 500 แต้มเท่ากับ 5 ดอลลาร์เลยนะคะ 5 ดอลลาร์ก็ประมาณ 150 บาทนะคะ ทุกคนก็ หมิ่นเงินน้อยก็พอเนาะ ก็ เอ้า เราจิ้มผิดนี่นะคะ ดูแต้มรวมตรงนี้นะคะก็จะบอกว่าเราเหลืออีกกี่แต้มตรงนี้ เราก็เหลืออีก 490 แต้มในการเก็บนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะแบบสอบถามมันก็เหมือนแบบสอบถามทั่วๆไปทุกคน เรากดเข้าไปทำแบบสอบถามได้เลย คือมันมีเยอะมากนะคะ ก็ใครสงสัยอะไรก็ถามเราได้นะคะ